ชีวิตฉันก็เหมือนคนมีลูกคนเป็นแม่ฮ้างนะคะ ก็มีลูกติดก้นตลอดเลยนะคะ ทั้งๆที่ฉันยังไม่มีผัว แต่ฉันก็มีลูกติดก้นนะคะ <laughs> แบบนั้นสวยเหมือนเราสองคน สบายดีสบายดีกันมาทุกคนเด้อตอนนี้กลับมาพบกับน้องลี่มาพบกับซองของลี่สาวลาวล้องชานอีกแล้วเนาะซึ่งคลิปนี้น้องลี่จะมากดเงินรายได้จาก YouTube ที่น้องลี่ได้เฮ็ดมาหลายเดือนเนาะก็คือจะได้มากดเงินไปเริ่มเฮ็ดเฮือนแล้วเนาะจะเริ่มแปลงเฮือนแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่นได้แก้ไม้มาฮอดเฮือนแล้วเนาะเราก็ต้องได้เอาเงินไป จ่ายให้เพิ่นเนาะคือไม้หั้นแม่นพ่อน้องลี่เลื่อยเองแต่ว่าเวลาแก้มาหั้นต้องได้ ให้เพิ่นแก้มาให้เนาะเพราะว่ามันไกลแล้วก็เราก็ได้จ้างเพิ่นเนาะแล้วน้องลี่จะมากดเงินไป จ่ายให้เพิ่นเนาะตอนนี้น้องลี่อยู่ที่ตลาดใหม่แล้วมากับน้องปาน
สบายดี สบายดี
แล้วก็น้องบอนเนาะเดี๋ยวทุกคนพาเบิ่งเด้อเดี๋ยวจักหน่อยน้องลี่จะไปกดเนาะให้น้องปานเป็นตากล้องให้ ตอนนี้แดดร้อนมากเลย ถ้าถามว่าเป็นอย่างเฮาคือบ่ใส่แมสก็คือเฮามานี่ยังบ่มีคนเนาะ บ่มีเฮามาบ่ได้มาพัวพันกับผู้ใด ถ้าให้เพิ่นกดแล้วแล้วเฮาก็จึงจะกดเนาะ ไปเดี๋ยวเฮาไปกดกันเลย
บัดตกน้ำบอดี้ ลูกได้ยินเสียงตกกับแม่ตก
ยืนอยู่นี่ไปนึงยืนอยู่นี่ไปนึง ตอนนี้เฮากดแล้วแล้วเนาะทุกคนกะ คือจำนวนเงินที่เฮากดหันแม่นบอกบ่ได้เด้อเพราะว่ามันเป็นรายรับรายจ่ายจาก YouTube ที่เฮาได้มาเนาะก็เลยว่าบอกบ่ได้เนาะเป็นจำนวนเงินเดี๋ยวน้องลี่จะขึ้นอยู่รูปให้เนาะแล้วก็ทุกคนไปเดาเอาเด้อขึ้นอยู่รูปหน้าปกเนาะเดี๋ยวจากหน่อยนี้น้องลี่จะพาทุกคนไปเบิ่งอัน ไม้ที่เพิ่นเอามาเนาะเป็นของสองคนก็คือของพ่อน้องลี่แล้วก็ของหมู่ของพ่อน้องลี่อีกผู้หนึงเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่พุ่นเลยเนาะทุกคนอยู่ในบ้านแถวน้ำสารพุ่นเลยเนาะแล้วก็มี FC ขอกันเข้ามาว่าให้ไปถ่ายน้ำสารให้เบิ่งแด้แล้วก็จะไปต่อคลิปนี้เลยเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน
เอาจักคือที่นี่
ตอนนี้น้องลี่ได้กลับมาบ้านอีกแล้วเนาะนี่ ไม้หันน่าจะเป็นตัวนี้เนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่น้องลี่เห็นเพิ่นแก้ไปนอกทางพุ่นนะแต่ฮักบ่แม่นไปเฮือนน้องลี่เนาะ น่าจะคิดว่าแม่นตัวนี้ไปเดี๋ยวเราจะลงไปเบิ่งพุ่นเนาะ บ่ฮู้ว่ามีอ้ออีกบ่ ไม้หันแบบ ไม้หันเพิ่นยังบ่หันได้เอาไปเฮือนน้องลี่เนาะ มีสองเจ้าเพิ่นน่าจะเอาไปให้เจ้าแรกอยู่บ้านนี่ก่อนเนาะ คลิปนี้ก็จะมาถ่ายน้ำสารให้ดูและก็มาดูไม้เลยนะคะ
บ้านของแรงใส่มัน
นี่น้ำสารใส่แล้วเนาะลงหลายแล้วเด้อทุกคนพอดีอาบเย็นๆเนาะ โอ้นี่ไม้อยู่พี่ไม้อยู่พี่เด้
โอ้เย็นอ่ะ
เฮ้ย เย็น
อู้เย็นเลยใจ ตัวนี่แม่น่ะ อู้บ้าน จะตะ เย็นละ
นี่เนาะทุกคนไม้
จะใส่ละ
นี่ ถ้าถามว่าเพิ่นเอาเพิ่นล่องเอามานำนี่เนาะทุกคนนี่ โล แม่นว่ะพูดเด้อ นี่เนาะ ตัวนี้ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็อยู่หันเนาะ ตอนนี้น้ำสาร ลงหลายแล้วเนาะ อย่าไปใกล้หลายบอล น้ำสารก็ประมาณนี้นะทุกคนตอนนี้
งาม
โอ้ <laughs> มากอันเด้อ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 หรือ 12 โมงนี่แหละเนาะ อากาศกำลังร้อน
มันมีบ่อนนางในเหือนะ มันมีบ่อนนางแล้วเป็นไง
มีบ่อนนั่งกา
เจ็บขา
มาอยากไปกินข้าวป่าอยู่พูน อยู่บ่อนโฮมหั่นน่ะแล้วก็อาบน้ำอยู่หั่นเลย จักมา
ลูกก็อยากอาบ
โอ้ยบ่ให้อาบ
ลูกก็อยากอาบ
บ่ ให้อาบ
เป็นอย่าง
บ่ได้เป็นหยัง
ลูกอาบป้ามาเลิกเลย
นี่เนาะ หลังจากที่เฮาขึ้นมานะ น้องลี่ก็มาถ่ายอัน
อ้วนเป็นบ่อย
บรรยากาศน้ำซานทางเทิงให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่คือวิวอยู่แคมเฮือนของน้องลี่เนาะ และนั่นก็คือบ้านฮะ
กะลี่ อันมันอยากเงือกว่ะ โอ้ยนั่นน่ะ
อย่างเงือกก็ นี่เนาะ ทางเทิงหันก็เป็นภูยม ที่หลายๆคนเคยเห็นมาก่อนแล้วเนาะนี่ คลิปนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งสดๆเลยเนาะเพราะว่ามีหลายคนขอมาแหงว่าอยากให้น้องลี่ถ่าย ธรรมชาติล้องชานให้เบิ่งเด้เนาะ คลิปนี้ก็ดูธรรมชาติไปนำเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ เฮือนน้องลี่
ยานตก
มีแต่ต้นไม้เนาะ
ยานตก ยานตก
มากับเด็กๆนะคะวันนี้
ลูกจมน้ำก็เป็นอะไรกัน ลูกก็ได้
เคยอาบแล้ววะคือว่าจมน้ำก็เป็น
พ่อลูกสอนให้
โอ้อยู่ทางพุ่นก็เป็นอัน
พ่อก็สอนให้ละ
นาเนาะเป็นนาของน้องลี่เองนาจะติดกับแคมบ้าน ติดกับแคมเฮือนเลย นี่ก็กะว่าจะเฮ็ดตูบ <laughs> ตูบนั่งชมวิว แต่ไม่ได้ทำกลัวหลานตกน้ำ อึบ นี่เนาะเรานั่งอยู่นี่เราก็จะเหลียวไปเห็นวิวสวยๆอะไร แบบนั้นสวยเหมือนเราสองคน ชีวิตฉันก็เหมือนคนมีลูกคนเป็นแม่ฮ้างนะคะก็มีลูกติดก้นตลอดเลยนะคะทั้งๆที่ฉันยังไม่มีผัวแต่ฉันก็มีลูกติดก้นนะคะ <laughs> โอ้ยตกใจคิดว่าควยเข้าน้ำโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเนาะกะน้องลี่ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเด้อที่สนับสนุนน้องลี่มาตั้งแต่เบื้องต้นเนาะจนเฮ็ดให้น้องลี่มีรายรับจาก YouTube แล้วก็สนับสนุนในการเดินทางของน้องลี่มาโดยตลอดเนาะแล้วก็จนทุกมื้อนี้น้องลี่ก็สามารถสร้างรายได้ได้ให้กับตัวเองแล้วก็มีเงินมาเฮ็ดเฮือนให้พ่อมาแปลงเฮือนให้พ่อกับแม่เนาะน้องลี่ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวทุกคนก็ แล้วก็มีหลายๆคนเนาะถามน้องลี่มาว่าเป็นจังใดเกี่ยวกับการเฮ็ดเฮือนหันบ่เฮ็ดละบ่คือว่ามิดมาดนก็คือเฮ็ดเนาะกะระหว่างที่พักกะแบบไปเรื่อยไม้พอไปเรื่อยไม้อยู่เนาะ จนตอนนี้เลื่อยสำเร็จแล้วแล้วก็สำเร็จมาแล้วก็มาเริ่มมีโควิดนี่แล้วก็ได้พักแล้วก็จนมาฮอดมื้อนี้เนาะผลกวดออกมาบ่ติดแล้วเพิ่นก็จึงมาเฮ็ดต่อเนาะคาดว่าจะอีกเบิ่งฝั่งเบิ่งฟ้าฝนก่อนเนาะถ้าบ่มีฝนตกก็จึงจะมางหลังคาเหือนเนาะเพราะว่าถ้ามางแล้วเขาจะบ่มีบ่อนอยู่เนาะก็ถ้าเบิ่งฝนฟ้าอากาศก่อนเนาะตามความจริงโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม2คนเรา3คนกับน้องบอลด้วยนะคะโอ้โหไปไหนแล้ว โอเคบ๊ายบาย